ทิศ มีผู้เสียหายท่านหนึ่งเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจลุมทำร้าย เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าใจว่าเขาเนี่ยขับรถแหกด่านมา ไหนมึงลองเล่าเหตุการณ์วันที่มึงขับรถแหกด่านให้ฟังหน่อยดิ
เฮ้ยแล้วมันจะลงได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
พักหลังๆเนี่ย Facebook เขายิ่งยอมรับความจริงไม่ค่อยได้อยู่แต่เอางี้ ถ้าฟังจากในเพจในเฟซไม่ได้ก็ไปฟังจากใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ก็แล้วกันนะ
อ่ะโอเค
คือก่อนอื่นจะต้องบอกอย่างนี้นะว่าที่เล่าให้ฟังเนี่ย ไม่ได้ให้เอาไปทำตามผมนะ แต่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่า อยากจะให้รู้ว่าเจ้าหน้าที่กับเจ้าหน้าทู่เนี่ยมันทำงานต่างกันยังไง วันนั้นที่ผมเจอเจ้าหน้าที่ เขาทำกันแบบนี้ คือวันนั้นนะ มันก็เป็นเวลาประมาณ 4-5 ทุ่มประมาณเนี้ย ผมดีดแล้วผมไม่มีอะไรทำ ผมก็เลยขับรถออกไปหาลูกด่านเล่น
ลูกด่านเล่น
นั่นแหละก็ตามนั้นแหละ อันนี้เวลาพอผมไปเจอด่านแล้วผมก็ขับเข้าด่านไป
อืม
ผมก็ปฏิบัติตามกฎของเขาไปก่อนในความกุศลของผมนะ
อืมอืม
แล้วก็มีเสียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า โอ้โหหน้าตาขนาดนี้ดีดแน่นอนเฮ้ยจับตรวจเยี่ยวเลยผมได้ยินดังนั้นปุ๊บผมก็เลยเร่งเครื่องรถจนสุดพอผมเร่งเครื่องรถจนสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่เขารู้แล้ว เขาก็โดดหลบ หมดเลยนั่นแหละผมก็ออกตัวไปเลยป๊อด เขาก็และหลังจากนั้นผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่า เขาทำยังไงยางผมตั้งแตกแต่ผมได้ยิน เสียงดัง เสียงดังประมาณ 4-5 นัดประมาณเนี้ยนะ
อืมอืม
แล้วผมก็ขับไปอีกสักระยะหนึ่ง ลมมันก็หมด
อืม
ผมรู้แล้วว่ารถมันไปไม่รอด
อืมอืม
พอผมรู้ว่ารถมันไปไม่รอดปุ๊บ ทำยังไงดีวะ ผมก็เปิดประตูรถ
อืม
ลง ผมก็ได้ยินเสียงปืน อีกหนึ่งนัด แล้วผมก็วิ่ง ข้ามเกาะกลางถนนไปแล้วก็ไป ข้ามเกาะกลางถนนแล้วก็ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งไปเจอ ป่ามันเป็นกอแขมด้วยสักอย่างว่าตอนคืนมันมืด ผมก็พยายามแหวก มันแหวกไม่ไปมันหนามากแหวกไม่ไปมันหนามากทำยังไงดีวะเนี่ย
โอเค นะ
ยกมือเลยดีกว่ายอมแล้วครับผมตะโกนดังลั่นเลยนะตะโกนดังเลยว่ายอมแล้วครับแค่นั้นแหละ
อืม อืม อืม
เขาบอกหันกลับมาหันกลับมาผมก็หันหลังกลับไปปุ๊บเขาก็ทับ
กี่คน
หลายคนเลยหลายคนมาก
อ่า อ่า
ทับผมอยู่ตึ๊บเลยแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากนี้
อ่า ไม่มีทำร้ายร่างกาย
ไม่มีคำพูดให้ต้องเจ็บช้ำน้ำใจอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่มี
เออ
ทับอย่างเดียวทับแล้วอยู่เลยแค่นั้นเลย
โอเค เออเออไม่ช้อนเลยเหรอ
ไม่มีเลยไม่มีช้อนอะไรเลย
เอ้าแล้วทำไมผู้เสียหายคนนี้เขาโดนเยอะขนาดนั้นน่ะ
ก็ไม่รู้นะว่า คือมันพูดลำบากอ่ะเพราะมันมีคำว่าดุลพินิจของเจ้าหน้าที่อยู่
อืมแล้วทำไงอ่ะทีนี้
<laughs> ก็ตามนั้นแหละไม่รู้จะพูดยังไง
<laughs>
ยกเลิกไปซะดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะ
เออ โอเครู้เรื่อง
ตามนั้นแหละ